ข้าวถือเป็นผลผลิตที่สำคัญของเกษตรกร ผลผลิตดีกำไรยิ่งมากตาม YR Series รถดำนาแบบนั่งขับ อีกหนึ่งตัวช่วยของเกษตรกร แกร่งด้วยเครื่องยนต์ยันมา พร้อมระบบส่งกำลังคุณภาพสูงที่ช่วยทำให้งานราบรื่นและต่อเนื่อง ลุยได้ทุกพื้นที่การทำนา ด้วยระบบกันสั่นสะเทือนแยกอิสระ สี่ ล้อ สะดวกสบายด้วยคันเร่งเท้า ผสมผสานกับคันเร่งมือ ระบบแผงปักดำอัตโนมัติ ปักดำต้นข้าวได้สม่ำเสมอ ปรับระยะปักดำต้นกล้าให้เหมาะสมกับทุกพันธุ์ข้าวด้วยคันควบคุม เหนือกว่าด้วยระบบสกี ออกแบบพิเศษ ปักดำได้ทุกสภาพพื้นที่ หัวปักดำแม่นยำเสมือนปักดำด้วยมือ ทั่วทั้งแปลง ต้นกล้าตั้งตรง ลดการสูญเสีย ต้นกล้าแตกกอเต็มที่ ขับเคลื่อนสู่อนาคต ด้วยรถดำนานั่งขับยันมา YR Series ที่สุดของความแม่นยำสำหรับการปักดำต้นกล้า ก้าวไปข้างหน้าเพื่อเกษตรกรไทย
A sustainable future. Yanmar.